แนะนำตัวเองอะค่ะ
จิต ค่ะ จิตราค่ะ จิตรา กฤปานันท์ค่ะ อายุ 65 ปีค่ะ จบการศึกษา ปริญญาตรีธรรมศาสตร์ค่ะ เจ็บป่วยก็ มีโรคประจำตัวเป็นซีสต์ทั้งสองข้างที่ไตค่ะ
โอเค
มันก็เลย มีผล ไปถึงหัวใจด้วย ทำให้เป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็หัวใจโต ไม่ทราบ อาจารย์ได้ยินไหมคะ
พอได้ยินอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าหรี่เสียงทีวีอาจจะได้ยินชัดกว่านี้ ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
หลีเสียง
<laughs>
หลีเสียงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ฮัลโหล
ค่ะพอได้อยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
อยู่จังหวัดไหนคะตอนนี้
ตอนนี้อยู่อุดรธานีค่ะ
อยู่อุดรนะคะพร้อมบำเพ็ญร่วมในสังกัดภาคไหนคะ อีสานไหมคะหรือว่าภาคอื่น
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ อีสานค่ะ ตอนนี้เอาอีสานก่อนแล้ว <laughs>
<laughs> ค่ะ
เพราะเคยไปเข้าค่ายที่เชียงใหม่ แล้วเข้าค่ายที่กรุงเทพ แต่ว่าที่อุดรยังไม่เคยไปเข้าค่ายของอีสานนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแล้วก็รักษาศีลห้าเป็นปกติพอได้อยู่ใช่ไหมคะศีลห้าแบบปกติอะค่ะ
ค่ะค่ะศีลห้าเบื้องต้นนี่ก็รักษามาแต่เด็กกันแหละ แต่นี้มัน ก็ตามภาษา มันจะเติบโตไปตามความเข้าใจนะคะ แล้วก็ความเข้าใจอย่างเดียวไม่พอ มันต้อง อะไรอ่ะ ต้องรู้จัก ใช้ปัญญาควบคุม มีสติควบคุมมันด้วย <laughs> บางที
ค่ะขอบคุณ
ก็ได้บ้าง บางทีก็พลาดโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาเบื้องต้นก่อนก็พอนะคะเดี๋ยวค่อยอธิศีลไปเรื่อยๆตามลำดับไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว รับฟังและเคารพมติหมู่มิตรดีได้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ จะสามารถเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะส่วนเหตุผลในการที่เข้ามาสมัครสถาบันวิชชาราม พอจะให้ข้อมูลสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ถือเป็นว่าโอกาสอันดีมาก ถ้าเราไม่สมัครตอนนี้นี่ไม่รู้จะรอโอกาสไหน เพราะว่า คิดว่า ได้ เรียนรู้ได้ศึกษาแบบ ผ่านมาแล้วก็ได้เห็นผลกับตัวเองนะคะดังนั้นก็เลยคิดว่ามันน่าจะ เรียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆ เพื่อจะได้ เอาตามที่อาจารย์สอนนะคะว่าพึ่งตนได้แล้วก็ช่วยคนอื่นได้ให้พ้นทุกข์นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีขออนุญาตโหวตนะคะ ท่านใดที่ค่ะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีขออนุญาตโหวตเลยนะคะ ท่านใดคัดค้านกรณีเข้าศึกษาของท่านนี้ไหมคะ ถ้ามียกมือนะคะ ค่ะ ไม่มีนะคะ ผ่านนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
คุณจรมาแล้วนะคะ